สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ เดี๋ยวจะวันนี้จะมารีวิวการนั่งรถแคปใส่เบาะแคปของคาร์ไบแคบไหมนะคะ เกิดคำถามนี้เยอะมาก นี่นั่งให้ดูกันเลย นั่งหลังกับนั่งหน้าทั้งคู่นะคะ ทีนี้นั่งหลังนี่คนนั่งหลังนี่ถ้าตัวเล็กๆเนี่ยนั่งสบายนะคะ หลังพิงมีองศาเอียง ขานี่นั่งสบาย ขานี่พอดีกับตัวนี้ นะคะ นี่สามารถขยับได้อีกนะคะ ทีนี้ขึ้นอยู่กับเบาะหน้าด้วยว่าปรับเบาะเท่าไหร่ ถ้าปรับเบาะมาสุดเนี่ยนั่งไม่ได้อยู่แล้ว ถึงไม่ใส่เบาะแคปของคาร์ไบก็นั่งไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันแคบมากรถแคปเนี่ยพื้นที่มันจำกัดมันไม่ใช่สี่ประตูนะคะ ส่วนเนี่ยเรานั่งเฉลี่ยประมาณเนี้ยกำลังดีทั้งหน้าทั้งหลัง นั่งหลังก็นั่งสบาย หน้าก็เข่าติดไหมเอ่ย ไม่ติดนะคะ ขยับได้นี่สบาย พิงก็มีเอียงได้นะคะ นี่เลยประมาณนี้เวลาอาการนั่งนะคะ ยังไงก็หากมีคำถามสงสัยก็ถามกันมาได้ทั้งทางเพจ Facebook CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ หรือว่าทาง YouTube CARBRIGHT PRODUCTS ก็ได้เหมือนกัน หรือจะโทรสอบถามสายด่วนมาได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะคะ CARBRIGHT PRODUCTS ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ ลูกค้า ขอบคุณค่ะ